วันนี้สั่งอาหารมาจาก Yellow Bar Cafe นะครับ ของพี่สปายของเรานั่นเองนะครับ
อยากกินมานานแล้วนะคะ เคยมีโอกาสได้กินแล้วอร่อยมากก็เลยอยากกินยำนะคะ นี่ยำหอยแครงของเด็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแบบน้ำส้มคั้นมาให้ด้วยนะคะ
มีน้ำส้มมาให้ด้วยนะครับ
กรึบๆเลยค่ะเนื้อแน่น
แล้วก็มีอะไรเนี่ยยำ
ๆยำปูม้า
ปูม้า
ยำหอยแครงยำปลาหมึก แล้วก็มีตำกุ้งสด นี่กุ้งเป็นตัวๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีไฮไลท์ของเขานะคะเป็นข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ
แล้วก็ ครับผมชิม น่ากินมาก สั่งกันได้นะครับของเฮียสปายเขานะครับผมนี่ฮะ ตามนี้เลยครับผม